ตอนที่พระเริ่มสวดในศาลาไม่มีใครสังเกตว่าท่านไม่กระพริบตาเลยแม้แต่นาทีเดียว ในป่าแห่งหนึ่งมีสำนักสงฆ์เก่าแก่ที่พระรูปหนึ่งมักจะเข้าไปจำวัดทุกปีช่วงเข้าพรรษา พระที่ไปอยู่มักจะกลับมาได้หมดยกเว้น พระมหาชลิต ท่านเข้าไปแล้วไม่กลับออกมาอีกเลย1 ปีต่อมาพระรูปใหม่ชื่อ พระทีถูกส่งเข้าไปจำวัดที่นั่น แต่หลังจากวันแรกที่เข้าพรรษา ท่านเริ่มสวดมนต์แปลกๆเสียงดังชัดเจนแม้ไม่มีไมค์แต่คนในสำนักเริ่มสังเกตว่า ท่านไม่เคยกระพริบตา ไม่เคยขยับริมฝีปากเวลาสวด คืนหนึ่งพระลูกวัดนอนไม่หลับจึงเดินไปศาลา แล้วเขาเห็นพระทีนั่งหลับตาเงียบๆแต่เสียงสวดมนต์ดังมาจากศาลาเอง เขาหนีออกมาพร้อมภาพในหัวว่า ใต้จีวรของพระทีมีเท้าคู่หนึ่งโผล่ออกมาแต่หันผิดด้าน คุณคิดว่านี้ยังใช่พระหรือไม่ หากชอบเรื่องเหล่านี้ติดตามลึกลับไม่หลับไม่นอนไว้เลยเรามีเรื่องแบบนี้ทุกคืน